สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชัยภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งกันวันนี้ และนี่ก็คือชัยภูมิร็อกครับ
มีป้ายอยู่บนต้นไม้ใหญ่ๆอะป้ายสีดำป้ายจะเล็กนิดนึง
โอเคเดี๋ยวลองดู ได้ครับ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หลงจ้า
หลงครับผม เข้ามาโอ้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ ดูทาง แล้ว
ร้านนี้ก็มีชื่อว่าต้นไม้คาเฟ่นะครับ เป็นร้านเล็กๆที่น่ารักมากๆอีกแห่งหนึ่งของชัยภูมิเลย ด้านนอกจะเป็นสวนสไตล์อังกฤษ ร่มรื่น ไม่ร้อน ที่สำคัญมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ ร้านนี้ดูอบอุ่นน่ารักมากๆ ตัวร้านก็อยู่ใกล้ๆกับราชภัฏชัยภูมิเลยนะฮะ เลยราชภัฏมานิดเดียวเอง ใครที่ตาม จี พี เอส มาระวังหลงเหมือนตอนต้นคลิปนะครับ ด้านในจะแต่งเป็นแนว Industrial Design ดูคุมโทนดีมาก ส่วนเมนูน้ำนั้นก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ วันนี้เราสั่งเมนูทั่วไปนะครับ นั่นก็คือคาปูชิโน่เย็นกับชาเขียวเย็น ส่วนใครที่หิวทางร้านก็มีพิซซ่าโฮมเมดด้วยนะ สามารถเลือกตัวแป้งได้ด้วย อร่อยมากๆเลย
โอเคครับ ก่อนที่จะขึ้นอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ เราก็มาเจอแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะฮะที่ไม่มาไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือมอหินขาว เดี๋ยวเราพาไปดูสโตนเฮนจ์เมืองไทยกันครับผม อุทยานแห่งชาติภูแลนคาครับ จุดนี้ก็เป็นมอหินขาวนะครับ เป็นจุดที่เขาเรียกว่าสโตนเฮนจ์เมืองไทยนะครับ ซึ่งลักษณะหินเนี่ยงอกมาคล้ายๆกับสโตนเฮนจ์ในประเทศอังกฤษนะครับถัดไปนะครับจากกลุ่มหินห้าก้อนนี่เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดที่เป็นกลุ่มหินโขลงช้างกัน
เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันที่บริเวณผาหัวนาคนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกันที่ผาหัวนาคเนี่ยครับ
จุดชมวิวผาหัวนาค เป็นเนินผาสูงที่มองเห็นตัวเมืองชัยภูมิได้อย่างสวยงามมากเลยทุกคน ซึ่งนักท่องเที่ยวก็นิยมมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่จุดนี้นะครับ ถ้าใครที่มาที่นี่แล้วก็ต้องมาดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ากันที่จุดนี้เลยนะครับ
นี่สุกี้แห้งครับ แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็ต้องแดก <laughs>
ตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มครึ่งนะฮะ ได้เวลาที่จะต้องเข้านอนแล้วครับ หลายๆเต็นท์เขาก็ปิดไฟนอนกันเกือบหมดแล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านก็อาจจะมีเสียงคำรามบ้างเล็กน้อย อุณหภูมิน่าจะประมาณ สิบแปด องศานะครับ เย็นสบายมากๆ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ คุณไนท์ครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตอนนี้เวลาหกโมงนิดๆครับ หกโมงสิบนาที พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ แล้วเราดูพระอาทิตย์กันที่เต็นท์ของเราเลยครับผม ฟินจริง อากาศเย็นๆอากาศร้อน
อันนี้คือตั๋วนะคะ เพื่อเข้าไปอุทยานแห่งชาติตาดโตน
เมื่อคืนเราได้แคมป์อุทยานแห่งชาติภูแลนคามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล่าอีกหนึ่งแชมป์นะครับ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนนั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่น้ำตกตาดโตนนะครับ จากจุดบริการนักท่องเที่ยวเดินเข้าไป สามร้อย เมตรครับ
ที่นี่มีสัตว์ป่าและพันไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติตาดโตน เดี๋ยวเราไปขอความรู้จากพี่โสรสกันครับ
แล้วพญากระรอกที่เราเห็นได้ตรงไหนนะฮะพญากระรอกดำ
อ่าตอนนี้ช่วงเช้าเช้านะ
เช้าเช้าเหรอครับ
เช้าเช้าตามสำนักงานครับ
อ๋อเดี๋ยวคือจะเดินปกติเลย
ตรงไหนที่มีต้นมีผลไม้พวกขนุนพวกอะไรก็จะขึ้นมันจะไปไปเกาะมันจะไปกินตรงนั้นแหละสังเกตได้นะหมากหม้อ
ปากหม้อ
อยู่ตรงนี้
ตรงนั้นมี
ตอนนี้ดอกดอกดอกก็หมดฤดู
อ๋อ มันออกช่วงฤดูอะไรครับ
นะฮะ
ช่วงเดือนอะไรครับ
ที่ผ่านมามิถุนาเนี่ย
มิถุนา
ประมาณมิถุนา
อืม
ตาดตรงนี้ตาดโตนอุทยานแห่งชาติตาดโตนตาดไปว่าลานหินกว้างนะครับลานหินที่เล่นน้ำนี่นะความยาวจากนี้วัดจากผาน้ำตกไปสองร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยเป็นลานเล่นน้ำตาดหินน้ำไหลมาตามทานตาดตรงนี้ก็มาตกลงตรงนี้โจรลงตรงนี้หมายถึงว่า
ครับ อืมอืม อ๋อ
โจรโตนเนี่ยหมายถึงการโจรลงตกลงของน้ำ
โตนก็ตกลงมาน้ำตกอ๋อโอเค
ครับตกลงมานี่แหละ ความหมายของว่าตาดโตน
เข้าใจได้ อ๋อ
ครับตรงนี้
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ครับครับ
อุทยานแห่งชาติตาดโตนเป็นสถานที่ชิลๆที่เหมาะกับการที่จะพาครอบครัวมาปิกนิกกัน มีน้ำตื้นๆที่เด็กๆสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วย จะมีใครรู้บ้างว่าชัยภูมิเมืองรองมีธรรมชาติสวยๆ อากาศดีๆ ให้เราพักผ่อนจนอยากจะหยุดเวลานี้เอาไว้ ก่อนจะกลับกันเราได้มาแวะนานาคาเฟ่ ซึ่งร้านนี้ก็มีกาแฟ cold brew ซึ่งเป็นเมนู recommend ของที่นี่ เป็นการปิดท้าย vlog ชัยภูมิอย่างสมบูรณ์